ด้วย Barism คุณสามารถเปิดการจองโต๊ะแบบเลือกที่นั่งได้ ช่วยลดภาระพนักงานในการคอยรับโทรศัพท์และเช็คสถานะโต๊ะ หากร้านของคุณมีการเก็บมัดจำตอนจอง คุณสามารถกำหนดจำนวนเงินและช่องทางการจ่ายเงิน เพื่อให้ลูกค้าดำเนินการได้จบในระบบเดียว หรือหากบางครั้งร้านของคุณมีการจัดอีเวนต์พิเศษ ซึ่งลูกค้าต้องซื้อตั๋วเข้างาน ระบบ Barism ก็รองรับการออกตั๋วและจำหน่ายเช่นกัน
All along, I feel like you need your space.
ในด้านการ Entertain Barism ขอเสนอฟังก์ชันแจกวาร์ปให้ลูกค้า Enjoy กับการส่งรูปภาพ ข้อความ หรือโปรไฟล์ Facebook ไอ จี ขึ้นจอแบบเรียลไทม์ ร้านค้าสามารถกำหนดค่าบริการแตกต่างกันไปตามระยะเวลาที่แสดงบนจอ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ลูกค้าสามารถทำได้ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ไม่ต้องติดตั้งแอปใดๆเพิ่มทั้งสิ้น และที่วิเศษกว่านั้น เจ้าของหรือผู้จัดการร้านก็สามารถจัดการทุกอย่างผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เช่นกัน รวมถึงการดูสถิติผู้ใช้งาน จำนวนการจองโต๊ะ ไปจนถึงรายได้ของบริการต่างๆ Barism พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันธุรกิจคุณให้ก้าวไปอีกขั้น